สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพค่ะ วันนี้พามาดูว่าวนะคะ ว่าวตัวนี้เป็นว่าวควายที่เราเปิด บอกสูตรบอกสัดส่วนไปแล้วนะคะ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งนะคะเขาก็ทำตาม แล้วเขาก็ทำตามไม่ได้ <laughs> เขาก็บอกว่าทำแล้วมันไม่ขึ้น เขาก็เลยขอซื้อตัวนี้ ราคา500นะคะทุกคน แต่พี่หลีก็ ลดราคาให้ค่ะ เพราะว่าอยากให้น้องเขาได้เอาไปฝึกหัดทำนะคะ ราคาจริงๆเขาก็อยู่ประมาณนั้นนะคะ500 600นะคะ ให้น้องเขาเอาไปดูแบบแล้วก็ทำตามนะคะ น้องเขาทักแชทมาหลายครั้งนะคะ ว่าพี่ ผมทำตามแบบนี้แบบนี้แล้วมันไม่ขึ้น เนาะแล้วน้องเขาก็อยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตกลงกันว่าจะเอาช่วงต้นเดือนมกรานะ แต่น้องเขาก็ทักมาอีกว่า ผมอยากได้แล้วพี่ ผมอยากได้แล้ว ผมรอไม่ไหวแล้ว พี่หลีก็เลย เพราะว่าหูมันหักนะคะทุกคน หูมันหักแล้วพี่หลีก็ แก้ไขให้แล้ว แก้ไขให้แล้วนะคะ แก้ไขตรงนี้ให้แล้ว มันหักอยู่ท่อนนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ พี่หลีก็เลยแก้ให้แล้ว แล้วก็ ให้น้องเขาไป ราคาแบ่งปันค่ะ ให้น้องเขาเอาไปฝึกดูแล้วก็ ลองทำตามดู ตัวนี้เราบอกสัดส่วนบอกการทำละเอียดมาก แต่น้องเขาเอาไปทำตามแล้วทำไม่ได้นะคะ ก็เลยอยากได้ตัวนี้ ตอนแรกดิฉันว่าจะเอาไปปล่อยเล่นฤดูว่าวปี67อีกสักครั้งก่อนทำลงคลิปก่อนนะคะ ถึงจะขายให้ แต่น้องเขาว่าผมอยากได้แล้วพี่ผมอยากได้แล้ว <laughs> ก็วันนี้น้องเขานัดมาเอานะคะ น้องเขามาจากจะนะเลยนะคะ มาจากจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ น้องเขาเป็นทหารอยู่ที่นาทวีนะคะ ก็อยากได้ ก็โอเคค่ะ แบ่งให้นะคะ ตัวนี้ น้องเขาขอซื้อ500นะคะ แต่ว่า พี่หลีก็ พลางให้ด้วยนะคะ ก็ลดให้ ค่ะ น้องไปเนี่ย500ไม่แพงนะคะทุกคน500ไม่แพงค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ได้ทำขายนะทุกคนนะ แล้วดิฉันก็คิดว่าจะเอาไว้ทำลงคลิปอีกสักคลิป ถ้าทำลงคลิปได้ยอดวิวดิฉันก็ได้ตังค์นะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็แบ่งให้น้องเขาเนาะ น้องเขาอยากเล่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ขอถ่ายคลิปก่อนนะ ขอถ่ายคลิปลงสักคลิปก่อน ตอนที่น้องมาเอาอ่ะพี่ต้องถ่ายคลิปด้วยว่าน้องมาเอา <laughs> ก็เนี่ยค่ะให้ ไป แบ่งให้ค่ะจาก500ให้น้องเขาแค่300ให้ค่าน้ำมันรถน้องเขาด้วย เอ็นดูน้องเขานะคะพี่ลีบอก ก็เลยให้ไป300 บาทนะคะ อันนี้คือแบ่งปันให้นะคะ แต่ไม่ได้มีแบ่งให้บ่อยๆหรอกนะคะทุกคนเนาะคนที่ทักมาแล้วอยากได้ว่าวพี่ลีนะคะไม่ได้มีให้บ่อยๆนะคะ พี่ลีไม่มีเวลาทำค่ะ
นั่นแหละพูดต้องอยู่
นี่ค่ะเจ้าของว่าวมารับแล้วนะคะ ขอซื้อ500 บาท <laughs> อยากได้แล้วตอนแรกพี่ว่าจะเอาไปล่องทีสงขลาสักที่ก่อนนะปล่อยให้ FC เล่ก่อนว่ามันขึ้นเพราะว่าอันเนี้ยทำลง
นี่พี่แตงว่า
คลิปแล้ว
นั่นแหละกัน
เอา ยืนฮิต <laughs> ก็ยืนได้รูปแล้ว
ลองไปว่างเลยกับพี่ปลา
ได้ครับ
ลองเอาไปดูค่ะนี่ค่ะโอเค
ปล่อยปรับไปเรื่อย
ผมเปิดบอลด้วย
500 บาทเอาลดให้เหลือ300พอ ให้น้องเอาไปเล่นปกติพี่หลีไม่ขายนะครับปกติพี่หลีไม่ขายว่าวเนาะเพราะว่าไม่มีเวลาทำถ้าเราบอกว่าทำว่าวขายนี่คือคนมาสั่งเยอะแล้วมันไม่มีเวลาทำนะคะ ก็เลยไม่ขาย
ผมว่าตั้มเก่งกันเดี๋ยวเขาไม่ตั้ม เขาไม่บอกว่าถ้ามันเปื่อยค่อยตั้มเอง
อันนี้พางให้นะคะ
ๆอ๋อตามเลย
ครับ
น้องเขาหัดทำแล้วเขาทำไม่ค่อยขึ้นนะคะ น้องเขาทำไม่ขึ้น ลองเรียนแบบ
ถามหน่อย
เอา300พ่อ <laughs> ตอนแรกน้องเขาขอซื้อ 500 นะ
ว่างนี้ว่างได้เลย ไอ้น้องก่อนรถมันนั้นอยู่กันแล้ว
เอาค่าทำนิดหน่อยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ น้องเข้ามาจากนาทวีเลยนะคะ มาจากค่ายทหารนาทวี <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะทุกคนตอนนี้พี่ลีก็
ลูกรถน้องก่อยเปลี่ยนไหมก็ได้แต่มันต้องก่อย
กำลัง
ก่อยกันไหมก็ได้
คือตามบอกผมกดจ้องอะไร
ให้ก่อยทำไหมไอ้ไม่มีเวลาถ้ามัน
ผมทำแบบโบ้ว่าไฟมันเหมือนแบบเมื่อวงเดือนเดี๋ยวเขามาปะเนี่ยพอนี้ไม่ค่อย
อ๋อ อ๋อแล้วที่น้องว่ามันขึ้นดิ่งแบบถ้าเขามันอยู่ตรงมันจะไม่ก่อยได้
นั่นแหละ
กับต้องให้เขา
ตอนนี้
เอาตัวนี้เอาไปทำแบบ
ได้
เอาไปวัดทำแบบเลย
พี่หลีกำลังทำว่าวอีกตัวหนึ่งนะคะนี่
พอถ้าทำตัวนี้มันว่ามันจะได้กว่าจะได้ถึงอยากไปนาตะกี้ก็มันได้เลย แต่ยามันได้นะแต่คือเราตั้มกันเลยคือเราตั้มแบบไม่ต้องให้ได้แบบเล่นกันไม่ใช่ไปเอาไปเก่งนะ เล่นแบบมันขึ้นมันเล่นด้วยๆมามันนะ
อันนี้ว่าวควายตัวใหม่ของพี่หลีพี่หลีปีกเท่าไหร่อันนี้
ลอยอาทิตย์
ปีก150นะคะขนาดว่าวแข่งเลยขนาดตัวนี้เลยนะคะตัวใหม่ล่าสุดของพี่หลีนะคะน่าจะได้ปล่อยในปีพ.ศ. 2567นะคะทุกคนปีตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดค่ะสูตรเต็มตัวของว่าวแข่งเลยนะคะพี่หลีว่าจะทำแข่งปีนี้สัก2ตัวนะคะว่าวควายแต่ไม่รู้จะได้แข่งหรือเปล่านะคะไม่ค่อยมีเวลา
ผมดีแต่ลองดีซ้อมว่า
ก็ถ่ายให้ทุกคนดูแค่นี้นะคะ
น้องบินสูง
ว่าวควายตัวใหม่ล่าสุดค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดี
ว่าผ่านเขามาเถอะ
ว่านอกเลย
ค่ะ
ว่าแล้วไหว
ว่าน้องกับบินสูง
อ๋อ
โอเค โอเคแล้วนะ